นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุข เกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นะมามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่ 10 ครั้งที่ 212 ชุมทางกลอน พุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสภณ ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับใหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ทวชิระโสภณ ศูนย์นักกลอนนครราชสีมา อาสมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิตติวุฒิคุณ ชื่ออำนาจที่ปราศจากคุณธรรม เมื่ออำนาจขาดประวีณด้านศีลธรรม มีแต่กรรมหัวหมอคิดต่อสู้ มักกระหายหมายปองเป็นของตู หรือเป็นผู้ รับมอบไว้ครอบครอง โลภโกรธหลงคงพล่านทะยานอยาก พรรคพวกมากช่วยชี้ พึงมีช่อง ย่อมราบรื่นชื่นชมได้สมปอง แม้จะต้องทุจริตยังคิดเอา พลอยสังคมสมว่าโกลาหล ประชาชนหดหู่ทุกหมู่เหล่า ทนลำบากตรากตรำภูมิลำเนา ครั้นหนักเข้าต้องแสวงหาแหล่งงาน เพื่อได้เงินเดินหน้าประสาชีวิต พอมีสิทธิ์เปิดกว้างช่วยทางบ้าน ได้อยู่ดีมีผล คลายลนลาน มีข้าวสารกรอกหม้อ ย่อมพอใจ พวกมือยาวสาวได้ เอาไปหมด มือสั้นอดเหนือดำริสุดวิสัย อำนาจที่มีเงื่อนงำ เหลื่อมล้ำไซ พึงเห็นได้เราเขา ยากเท่าเทียม อำนาจเถื่อนเคลื่อนคว้า มหาศาล สริงคานแทะเล็มจนเต็มเปี่ยม ดังวางแผนแสนถนัดพร้อมจัดเตรียม แม้โหดเหี้ยมทะลุทะลวง เพื่อช่วงชิง ความร่ำรวยช่วยให้ ได้อำนาจ มีบทบาทการเมืองเลื่องลือยิ่ง พฤติกรรมกำมะลอข้อเท็จจริง แซงอ้างอิงกล่าวย้ำธรรมคุณ แม้เบื้องหลัง ดังบโน แสนโสมม เบื้องหน้านั้นนึกชมสมควรหนุน ด้วยคารมคมคายอย่างนายทุนแท้ต้มตุ๋นกันสนุก ทุกโครงการ จากผลงานชื่ออำนาจที่ปราศจากคุณธรรม ของท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธวัดวังอ่างชัยบาดาลลพบุรีครับ รับฟังผลงานของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวชื่อ ตำแหน่งแม่ งานประจำทำได้ ไม่เบื่อหน่าย มีเจ้านายแรกเกิดกำเนิดเริ่ม จากทารกรับการงานประเดิม คอยช่วยเติมนมป้อนจัดนอนเปล ชำระล้างกายาซักผ้าอ้อม ร้องเพลงกล่อมเช้าค่ำลำนำเฮ คอยอบรมสอนให้ไม่เกเร ไม่หันเห ห่างเงา เฝ้าอุ้มชู เวลางานประจำทำหน้าที่ วันละ24 ชั่วโมงไม่โกงอู้ ค่าแรงคือรอยยิ้มใส ให้ได้ดู กับตาคู่กลมงามเมื่อยามยน เสียงหัวเราะ คือค่าเบี้ยขยัน ส่วนรางวัลพิเศษแจงคอยแบ่งผล คือคำแรกที่นายงานเรียกขานตน หลุดปากพ้นแม่จ๋า ค่าความเพียร เลื่อนยศขั้นขยาย ตามนายจ้าง ตามรูปร่างเติบใหญ่ไม่เกษียณ ค่าอาหารยูกยาค่าโรงเรียน ทุนหมุนเวียนควักเองอย่างเต็มใจ ทุกนาทีมีแต่แค่นายจ้าง คอยสรรสร้างความสุขทุกอย่างให้ อายุงานชั่วชีวันตราบบรรลัย งานยิ่งใหญ่ ตำแหน่งแม่ เลิศแท้เอ่ย จากผลงานชื่อตำแหน่งแม่ของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวศิลปินเพลงโคราชนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของอธิรัตน์รัตนประยูรชื่อแม่ แด่คุณแม่น้อยรัตนประยูร แม่ลำบากตราตรำทำเพื่อโลก แม่ฝังปลูกคุณธรรมนำศึกษา แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกยา แม่รักษายามป่วยไข้จนหายดี แม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ แม่ยากไร้แต่ใจรักในศักดิ์ศรี แม่เมตตากรุณาเอื้ออารี แม่นี้พลีบริการงานสังคม แม่อดอยากปากแห้งแกล้งเริงรื่น แม่สดชื่นทั้งแววตาหน้าและผม แม่ดูแลลูกทั้งเจ็ดเพชรในตม แม่คือพรหมคือครูผู้โยงใหญ่ แม่ยังคงอยู่ในหัวใจลูก แม่พันผูกความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ แม่สถิตในสวงกลางห้วงใจ แม่เหลือไว้เพียงชื่อคนลือนามผลงานชื่อแม่แด่คุณแม่น้อยรัตนประยูรของอธิรัตน์รัตนประยูรคอนบุรีนครราชสีมาครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์คำขวัญของทายาทเพชรงาม ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาคกิติวรรณกร พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทยคำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิตคร่ำสุขภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังกำลังชมชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ พบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทย เพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันท์กวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติมิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ กาบกลอนโคลงฉันท์วรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดิน เป็นลมหายใจของแผ่นดิน ผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทยที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิต สองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาที่ให้ธรรมะประคองชีวิต สามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้มีชีวิตอยู่อาศัยอย่างสุขสบายครับ รับฟังผลงานของเต็มอภินันท์นาคเกษม ชื่อ จิตทรามเพราะความรักกลบทหงส์สะบัดหาง ใจว้าวุ่นครุ่นคิดแต่ปริศนา หมดความกล้าเย็นเยือก ขวัญเกลือกสยิว หดหู่จนขวัญเย็นจะเป็นตะคริว ต้องหน้านิ่วเหมือนคนพิกลพิการ เหตุทั้งนี้เพราะรักประทักประทับ ใจต้อนรับยิ้มรื่นทั้งชื่นและหวาน ใกล้ชิดเชื้อเอื้ออวยอยู่ด้วยมินาน ความสงสารผูกพันกระสันฤทัย รักครั้งนี้ลำดับแล้วนับมิถ้วน ลองคิดหวน ย้อนกลายสู่หลายสมัย มิเคยเหมือนครั้งนี้เกินที่วิจัย เห็นแต่ภัยคุกคามสุดห้ามประวิง จวนจะบ้าแล้วเราพบเข้าชนี้ ทุกอย่างที่หวังไว้จะไร้เพราะหญิง แก้วสีใส ประจักษ์ ว่ารักจะชิง เหลือความจริงค้างใจคือภัยชะกัน สายเกินแก้แน่ไหม จงใจจะถาม ตะโกนข้ามพบห่วงเลยสวงสวรรค์ ไม่มีคำตอบเสียงสำเนียงประชัน ความเงียบงันข่มขู่ อดสูระทด ใจว้าวุ่นครุ่นคิดความผิดและถูก หวังที่ปลูกสร้างนั้นยิ่งพลันสลด เห็นแววความอาภัพแสนอัปยศ ทุกทั้งหมดรักสร้างเป็นทางอบาย จากผลงานชื่อจิตสามเพราะความรัก ของเต็มอภินันท์นาคเกษมณอาสมลายสือไทยเมืองสุโขทัยครับ ประชาสัมพันธ์ข่าวหนังสือ ท่านอาจารย์นาถ กิติวรรณกรแจ้งว่าขณะนี้ได้จัดพิมพ์ หนังสือครบชุดแล้ว ประกอบด้วยคู่มือเขียนกลอนใครก็เขียนกลอนได้ถ้าใจรัก คู่มือหาคำคล้องจองเรียงร้อยถ้อยสัมผัสและวรรณกรรมรางวัลดีเด่นชื่ออุดมการณ์ของเด็กบ้านป่าชุดละ200 บาทรวมค่าส่ง ผู้สนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ติดต่อนะครับโทรติดต่อที่ท่านอาจารย์นาถหมายเลขโทร 086 368 0690 086 368 0690 ครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุขติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ 1,500 บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้าย1เครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ 083-125-6375 โทร 083-125-6375
นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปอกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทองพระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดีพระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโนพระคุณท่านพระครูสุวิชาญชโยดมสมควรสัพปัญโยวัชอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดมพระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมาพระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูธรัตน์ท่านสุปกวี ท่านพระครูสุวิชาญชโยดมด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรับชมรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศ ในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของปริญญา อินอุดม ชื่อธงที่ภูมะเขือ สันปันน้ำแบ่งฝนจนกั้นเขต สองประเทศที่ประชิดติดทิวเขา ประดุจหลักปักปันกั้นลำเนา สองชนเผ่าจึงต่างดุจห่างกัน ภูมะเขือเมื่อวานก็ปานหลัก ซึ่งถูกปักบนคีรีเป็นที่กั้น การรุกลามข้ามหลักที่ปักปัน มิผลักดันให้ถอยปล่อยค้างคา กลับประนอมยอมรับที่ทับซ้อน หนุนละครล้ำสิทธิ์ปริศนา ยอมขแมและแผ่นดินหมิ่นเดชา ปริญญาเอกโทโง่กว่าควาย ใช้วาทะประสงค์บ่งพิกัด โนแมนส์แลนด์ขนัดเตรียมตัดขาย ถ้อยแถลงแฝงเล่ห์เพทุบาย ที่ออกลายลมลิ้นเฉือนดินแดน วันนี้มีแนวหน้ารักษาแผล ไล่ขแมร์ลุล่วงด้วยหวงแหน ชิงพิชิตปิดช่องโหว่โนแมนส์แลนด์ ปักธงแทนมหาประชาชน สันปันน้ำเป็นเส้นกั้นอาณาเขต ระหว่างประเทศเที่ยงแท้มาแต่ต้น เป็นพรมแดนธรรมชาติสากล ที่อาจดลสันติมิเบี่ยงเบน จากผลงานชื่อธงที่ภูมะเขือ ของปริญญา อินอุดม จังหวัดอุดรธานีครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของประเด็จ บุญหนุน ขอให้นิทรารมณ์อุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร รอยสัมผัสรัดใจให้เบิกบาน มอบความสุขทุกท่านหลับฝันดี กล่อมโดยประเด็จ บุญหนุน ชมรมกวีศรีสยาม กรุงเทพมหานครครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงษ์ศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณ ดร.ประพันธ์ นึกกระโทก ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร ขอบคุณคุณปวีณา กองขุนทด ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ